วันนี้พวกฉันจะพาพวกแกไปกินอาหารเหนือบุฟเฟ่ต์ 99 บาท จากร้าน Kabuki ล้านนา เป็นโปรใหม่ครบจบในราคา 99 บาทเลย อยากกินอะไรพวกแกก็ตักเอาเถอะที่นี่นะ ใครยังไม่เคยไปร้านเขาตั้งอยู่ก่อนถึงสะพานหัวทะเล เลี้ยวซ้ายเข้าไปอยู่สุดซอยนั่นแหละพวกแกเอ้ย เป็นร้านที่พวกฉันมากินไอ้ยังบ่อย พอไปจ่ายตังค์เขาก็จะให้ถ้วยให้จานมา อยากกินอะไรก็ตักเอาเด็ดที่นี่ น้ำยาก็จะมีไอ้อย่างหลายอย่าง ข้าวก็จะมีทั้งข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวก็อย่าขับรถไกลนะ มันจะง่วงนอน ส้มตำก็ตำเองได้เลย ใครอยากกินรสชาติไหน มันรวมแล้วใน 99 บาทนั่นแหละ แม่นายฉันก็โชว์ฝีมือจะหน่อยดิ น้ำก็รวมอยู่ในราคา 99 บาทแล้ว แม่นายฉันก็เลือกเป็นข้าวซอยนั่นดิ ติดใจนั่นดิ มากี่ทีก็กินตลอด ข้าวซอยร้านนี่พวกฉันบอกเลยว่าของแท้ หรือใครถ้าอยากกินเผ็ดแบบพวกฉัน เขาก็ยังมีพริกไว้ให้พวกแกเติมอีก เอาเผ็ดขนาดไหนก็เติมไปเถอะ หรือใครจะกินขนมจีนบ้านเองเขาก็มี กินกับแกงเขียวหวานพวกแกเอ้ย เห็นแล้วทวายท้องไหมล่ะ หรือใครอยากกินข้าวกับข้าวเขาก็เตรียมไว้ให้ไอ้อย่างหลาย แต่ก่อนจะกินอะไรก็มาชิมส้มตำแม่นายฉันก่อน เสียงว่าอร่อยแท้ๆ ตำเองนี่นะ เผื่อใครยังไม่เคยมาร้านเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ฉันว่ายังคุ้มดอกเก 99 บาทนี่นะ ได้กินของหลากหลายขนาดนี้ ที่ไม่คุ้มได้ยังไงเล่า ดูว่าแกงหน่อไม้เขาก็ยังมีน่ะ ไอ้ยังอร่อย กะทิไอ้ยังข้น หรือใครจะกินหมูทอดกินกับข้าวเหนียวเขาก็มีให้ดอกนะ อยากกินอะไรเขาก็มีหมด เรามาร้านอาหารเหนือที่ขาดไม่ได้ก็ต้องกินข้าวซอยนั่นดิ มีทั้งเส้นนุ่มเส้นกรอบ มากี่ทีกี่ทีก็คุ้ม ปีกไก่ก็ไอ้ยังซุย ดูทีนี่หลุดเหลือแต่กระดูกนั่นนะ ลืมบอกไปว่าโปร 99 บาทมีถึงสิ้นเดือนกันยา ก็นั่นน่ะดิพวกแกถึงต้องรีบมากันนะนะ มาตามพวกฉันนะ คุ้มทุกร้านนั่นแหละพวกแกเอ้ย ไม่ใช่แค่มีแค่ของคาวนะ ผลไม้เขาก็มี ของหวานก็ไอ้อย่างหลาย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฉันดึง กดติดตามให้ฉันดา เจอกันร้านต่อไปเด้อพวกแกเอ้ย